ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ชาวโปเกมอนโกอีกรอบไปเลยนะครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกนาฬิกากว่าๆนะหกนาฬิกาหกโมงครึ่งนะ <laughs> เช้านี้นะครับผมจากกิจกรรมเจ้าฟูวันเตเมื่อ Spotlight Day นะครับวันที่ เท่าไหร่ไม่รู้นะ <laughs> วันที่วันอังคารนะ โอ้ขออภัยด้วยในคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะครับผมลงต่อเลยนะครับ เกิดฉุกเฉินนิดหน่อยครับอย่างที่ได้ยินนาฬิกาปลุกเตือนนะครับผมพอเตือนมาเนี่ยปรากฏ <laughs> เปิดน้ำทิ้งไว้ครับต้องรีบตัดจบคลิปไปก่อนนะครับผมแล้วก็พอดีว่าจับเจ้าเกโนเซกได้พอดีเลยนะครับขออภัยด้วยนะพูดไม่ทันจบเลยต้องพุ่งก่อนเลยนะครับผม <laughs> ยังกับปีเตอร์ชไมเคิลนะครับเกิดทันหรือเปล่ายังกับ เจียรุจิบุฟฟอนนะโอ้โหเกิดทันกันหรือเปล่าครับ <laughs> เอาละครับผมฟูวันเตครับเมื่อโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับผมกลับมาย้อนดูอีกทีนี่เยอะจัดครับ นี่แค่อยู่กับที่นะครับโอ้โหขอบคุณสถานที่คอสโมบาซ่านะครับ <laughs> ไม่น่าจะมีสปอนเซอร์ให้หรอกครับผมผมเนี่ยครับเป็นลูกค้าเขานะ <laughs> ไปซื้ออาหารอร่อยๆได้นะครับเมืองทองธานีครับที่คอสโมบาซ่านะครับมีแม็กแวลูด้วยนะครับผมก็ เปิดนะครับผมซื้อของได้นะครับเป็นห้างสรรพสินค้านะครับที่อยู่ใจกลางเมืองทองนะจ๊ะ เออ <laughs> เก็บ candy ไปนะครับฟูวันเตนะครับผมแล้วก็ได้หลายตัวเลยนะครับก็ช่วงเย็นก็ไปฟาร์มแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถ อีโว ตัวไหนได้นะครับ บนหน้าจอนี้ไม่มี shiny เลยนะครับแต่ผม มี shiny หนึ่งตัวครับไม่รู้ว่าจับได้เมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยในหน้าจอหลักครับผมไป เอาละครับกลับมาที่หน้าจอหลักแล้วนะครับไหนๆก็มีกิจกรรมนะครับ Spotlight House นะครับผม Spotlight Day นะอ่านะครับมีเจ้าฟูวันเตมาให้จับนะครับนี่ครับตัว shiny ครับที่ผมมีอยู่นะ ฟูวันเตที่เป็น shiny ตัวสีเหลืองๆเลยนะครับแปดร้อยยี่สิบเอ็ดเลยนะครับแน่นอนครับเราจะต้องทำการ evolution นะครับกันนะครับวิวัฒนาการกันนะครับเพราะผมยังไม่มีเลยนะดู candy นี่นะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาครับป๋าเข้าไป หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้เราต้องใช้นะครับแค่ห้าสิบ candy ในการ Evo นะครับวิวัฒนาการเจ้าฟูวันเตเป็นตัวอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับแต่ผมรู้สึกว่าเป็นเจ้าบอลลูนที่ค่อนข้างจะอึดเลยนะ วิวัฒนาการไปเลยครับ ซี พี จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ shiny นะครับฟูวันเตนะครับจะเปลี่ยนเป็นลูกบอลลูนยักษ์นะครับ ที่ทนและอึดมากนะครับในความรู้สึกผมนะครับในวงเล็บนะครับโอ้ยสีเหลืองครับยังสวยครับโอ้โหแล้วมีผู้เป็นสีเขียวๆด้วยครับทั้งเขียวอ่อนทั้งเขียวสีแบบประมาณเขียวนุดๆหน่อยนะเป็นฟูวาไลนะครับโอ้โหฟูวาไลนะครับอืมใช้ธาตุคำสาปครับแล้วก็ Shadow Ball นะครับ โอ้โห ดู ไอ วี ก่อนครับตัวนี้นะครับ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ได้ดาวเดียวนะ มี shiny นะครับฟูอะไรอีกหนึ่งตัวใหม่ในโปเกเด็กซ์เลยนะครับผม เอาละครับ คราวนี้มาหาตัวที่ ยืนยิมดีกว่านะ นี่ครับ มี เก้าเก้าเก้า นะครับ ราคาพิเศษนะครับ ฟูวันเตตัวนี้นะครับ หนึ่งพัน มีทอนหนึ่งบาทครับ ไปเลยนะครับ โอ้ย มี สองพัน กว่าครับ อัพ จาก ซี พี เก้าเก้าเก้า นี่นะครับ ขึ้นเป็น สองพัน กว่าๆเลยนะครับผม ฟูวันเตตัวที่สองของผมครับในโปเกเด็กซ์เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาสีม่วงครับ สวยด้วยครับนี่ครับ พลูเป็นสีแดงครับ ด้านท้ายแล้วก็สีเหลืองๆนะครับ โอ้ย สวยนะ น่ารักนะ โอ้ย ฟูไรครับ ได้ท่าคำสาปกับชาโดบอลมาเหมือนกันครับผม ตัวนี้เป็นตัวผู้ด้วยนะครับผม แล้วก็เทรดมานะครับ จาก ไอ ดี ของผมเองนั่นแหละครับผม เทรดมาจาก ไอ ดี สีน้ำเงินนะครับ อีกสักตัวดีไหมครับ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด นะ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด มีสองตัวครับ เก้าร้อยยี่สิบสาม มีตัวครับ เก้าร้อยหนึ่ง ดูจากอาการแล้วผมว่านะครับ เก็บไว้เทรดก่อนดีกว่านะ <laughs> เอาละครับ ฟูวันไลท์เหรอครับ ใช่ไหม ฟูอะไรอะ ฟูอ่านะครับ ฟูอะไรนะครับ โอ้โห จริงๆมีหลายตัวแล้วนะเนี่ย แต่ทำไมเมื่อกี้มันขึ้นเป็น เอ้ย ทำไมมันขึ้นเป็น อ่า ไอตัวเงาเงาล่ะครับ อ๋อ เป็นเพราะว่าเป็น shiny หรือเปล่าครับ มันก็เลยขึ้นเป็นตัวเงานะ อ้าว ผมมีหลายตัวแล้วนะ มิน่าละมันไม่ขึ้นเป็นเปิดโปเกเด็กซ์ใหม่นะครับ ฟูอะไรผมมีแล้วนะ น่าจะทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมไปแล้วด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวผมไปไล่หาดูก่อนนะครับ ถ้ายังไม่มีนะ เดี๋ยวผมจะลงให้รับชมกันนะครับ ถ้ามีแล้ว มีแล้วก็ลงนะ นะครับ เดี๋ยวลงคลิปวิดีโอต่อให้นะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ คลิปวิดีโอเจ้าเกโนแซกเนี่ยขาดช่วงไปนะ เดี๋ยวผมต่อเนื่องให้กับเจ้าฟูวาไรนะครับ ตัวนี้เลยนะครับผม อีโว นะครับ อีโว เจ้าฟูวันเตเป็นฟูวาไรเนี่ยนะครับผม โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอลาไปก่อนเลยนะครับ กับเจ้าฟูวาไร shiny ตัวนี้นะครับผม สีเหลืองสุดสวยเลยนะครับ ไว้ยืนยิงเท่ๆโชว์เพื่อนๆนะครับผม สวัสดีครับ